อาจารย์คะ บอกได้หรือยังคะว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนในยกแรกนี้จบลงแล้วด้วยดี
เราเห็นได้ชัดนะว่าจีนเองมองอเมริกาว่าสิ่งที่อเมริกาเล่นงานเขาไม่ใช่ต้องการเรื่องการค้าหรอกครับต้องการทำลายจีน แต่ต้องยอมรับว่าอเมริกาเองอ่ะเป็นฝ่ายที่คราวนี้เรียกว่าเป็นฝ่ายที่อ่อนแอในระดับหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะโดยปกติทรัมป์จะสังเกตดูเขาจะอยู่ในลักษณะที่ข่มขู่แล้วก็เอาหนักแต่ถ้าเมื่อไหร่เขารู้ว่าตัวเองกำลังถูกกระทบตอนนี้ก็ยอมเลยอันนี้ผมเคยคุยกับทางด้านของกีตาร์แล้วจะจบลงเหมือนกับ phase one ไงที่เล่นงานจีนน่ะจำได้ไหม ส่วนจีนเองก็หนักหนานะครับเพราะว่าในขณะเดียวกันจีนเองต้องกระตุ้นเศรษฐกิจตัวเขาเองซึ่งอเมริกาตอนแรกตั้งใจว่าจีนน่ะกำลังอยู่เป็นฝ่ายเสียเปรียบคิดว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบไหนจะมีปัญหาเรื่อง deflation เงินฝืดไหนจะมีปัญหาอสังหาริมทรัพย์และส่งออกเนี่ยเท่ากับหนึ่งในสามเอาเข้าจริงๆปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายอย่างที่อาจารย์เล่าก็คือเสียหายทั้งคู่เพราะฉะนั้นจีนเองก็หนักหนาพอสมควร
ค่ะ อาจารย์คะ บอกได้หรือยังคะว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนในยกแรกนี้จบลงแล้วด้วยดี
ยังไม่จบครับ เพราะจริงๆแล้วการสงคราม ที่อเมริกากับทั้งจีนมีกันเนี่ย ไม่ใช่มีมิติแค่สงครามการค้าอย่างเดียว และไม่ใช่เป็นมิติ ทางด้านสงครามเศรษฐกิจ คือมันมากกว่าการค้า เพราะมันเกี่ยวข้องกับการลงทุน และอย่างมากกว่านั้นก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคง ต่างๆเราเห็นได้ชัดนะว่า จีนเองนะครับ มองอเมริกานะครับว่าสิ่งที่อเมริกาเล่นงานเขา ไม่ใช่ต้องการเรื่องการค้าหรอกครับ ต้องการทำลายอเมริกาต้องการทำลายจีน เพราะเราจะเห็นได้ว่าจาก คำสัมภาษณ์กับอะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์แล้วก็ผู้ที่ อยู่พูดง่ายทีมของเขาเนี่ยมองจีนเป็นศัตรู ตัวทรัมป์เองนะครับก็เป็นคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงสถานะของจีนจากสิ่งที่เขาเรียกว่าพันธมิตรทางธุรกิจเอ้พันธมิตรเอ่อเอ่อ partnership นะ strategic partnership ก็คือพันธมิตรเชิงกลยุทธ์มาเป็น strategic rival ตั้งแต่ในตอนที่เป็นทรัมป์หนึ่งแล้ว พอพอทรัมป์สองเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเล่นงานจีนอย่างดูเดือดเลยเราจะเห็นว่าดูได้จากไอ้ตัว tariff อะขึ้นไม่รู้กี่รอบนะครับขึ้นไม่คือกี่รอบคืออะไรครับตั้งแต่แรกเลยเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เก็บจากแคนาดาและเม็กซิโก ยี่สิบห้า นะครับผมจำได้ต้องการให้จีนเนี่ยช่วยเหลือทางด้านเฟนทานิลช่วยเหลือทางด้าน TikTok แล้วก็ช่วยเหลือลดการค้า แล้วก็เพิ่มอีกครั้งหนึ่งเป็นสิบเป็นยี่สิบ พอหลังจากนั้นก็มีการเก็บอันนี้เก็บทั่วโลกนะครับ มีการเก็บเรื่องของเหล็กกับอลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนหลังก็มีการอะไรครับ ผ่อนปรนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาที่ตรงนี้ อันนี้หลังจากนั้นยังไงครับ เรื่องของ ภาษีต่างตอบแทนหรือภาษีตอบโต้ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ วนกลับไปอีก ยี่สิบ ก็ ห้าสิบหก ของเก่าตั้งแต่ทรัมป์หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าไหร่เท่าไหร่ ห้าสิบหก หกสิบหก เจ็ดสิบหก แปดสิบเอ็ด และหลังจากนั้นไม่พออีกขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีจีนก็เลยตอบโต้เอาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอแล้วเพราะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเท่ากับว่าไม่มีใครอยู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นในการที่มีการตกลงอันนี้นะครับ ก็เพราะว่านะฮะทั้งสองฝ่ายเลย นะครับแต่ต้องยอมรับว่าอเมริกาเองอ่ะเป็นฝ่ายที่นะครับคราวนี้เรียกว่าเอ่อเป็นฝ่ายที่อ่อนแอในระดับหนึ่งอ่ะที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะโดยปกติทรัมป์อ่ะจะสังเกตดูเขาจะอยู่ในลักษณะที่ข่มขู่แล้วก็เอาหนัก แต่ถ้าเมื่อไหร่เขารู้ว่าตัวเองกำลังถูกกระทบตอนนี้ก็ยอมเลยอันนี้ผมเคยคุยกับทางด้านของกีตาร์แล้วจะจบลงเหมือนกับ phase one ไงที่เล่นงานจีนน่ะจำได้ไหมเล่นงานไปเล่นงานมาต้องมาเจรจาอันนี้ก็เป็นไปอย่างที่บอกเลยคือไม่ใช่เป็น
ค่ะ
zero sum แต่นี่คือต้องหลีกเลี่ยง negative sum game อย่างที่อาจารย์เล่านึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าคราวนี้ทำไมมันลดนะในลักษณะที่นักวิเคราะห์ก็มีการวิเคราะห์ว่าเฮ้ยอย่างเก่งอาจจะลดไปครึ่งหนึ่งอ่านี่นักวิเคราะห์วิเคราะห์อย่างนี้ว่าที่มันขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อย่างเก่งอาจจะ back to อะไรครับกลับมาที่อันเก่าอันเก่าก็คือก่อนจะขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต่คราวนี้ก็ลดไปมากกว่านะนะครับ
ค่ะ
นะทั้งสองฝ่ายถามว่าทำไม
เลย
ง่ายมากเลย เพราะว่าอเมริกาหรือทรัมป์เนี่ยเจอปัญหาเจอตอ ตอนแรกที่เขาเจออันแรกก็คืออะไรครับ นะครับก็คือเรื่องของดอกไอ้ตัวตลาดหุ้นตกอย่างหนักยังไม่เคยมีมาก่อนเลย นะอันนี้อันที่หนึ่งนะครับเพราะเขาเองก็ดูตลาดหุ้นไม่ว่าจะปากแข็งว่าเฮ้ยไม่ได้ดูก็ตามตอนที่สองอันนี้หนักมากเป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบกว่าปีครับที่คุณทิ้งดอลลาร์มาก็ทิ้งพันธบัตรนะครับระยะเวลาสิบปีสามสิบปี ไอ้ตัวพันธบัตรของอเมริกาเนี่ยโดยปกติมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ haven นะครับเป็นที่ที่สำหรับเวลาเกิดวิกฤตทีไรเนี่ยคนก็หนีไปทอง แล้วก็หนีไปทางดอลลาร์หนีไปทางด้านพันธบัตร แต่คราวนี้ทิ้งพันธบัตรจนกระทั่งผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะครับแทนที่จะลดลงกลับขึ้นเพราะขึ้นเนี่ยอันตรายแล้วในรอบยี่สิบกว่าปีถ้าคนเกิดไม่เชื่อในดอลลาร์เชื่อนี่อเมริกาตายเพราะอเมริกานั้นขาดดุลงบประมาณสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี และที่มันอยู่ได้เพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะอะไรครับ roll over ขยายขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเพราะคนไม่ไว้ใจคนไม่ใจแค่นี้เองครับอเมริกาเนี่ยสามารถจะมีปัญหาพังได้เลยวิกฤตขึ้นมาได้อันนี้เป็นตัวที่สองนอกจากเรื่องราคาหุ้น ตัวที่สามที่เกี่ยวข้องก็คือทางด้านอะไรครับ Walmart นะครับกับ Target ก็เตือนประธานาธิบดีเฮ้ยไอ้ค้าปลีกเนี่ยไอ้ตัว shelf อ่ะก็คืออะไรครับมันจะว่างแล้วนะไม่มีของขายแล้วนะครับพวกคุณเก็บภาษีเพราะนี้กระทบกับฐานเสียงของเขาอ่ะของจะแพงขึ้นอ่ะ inflation จะสูงขึ้นอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคืออะไรครับตัวเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่นะครับ เศรษฐกิจอัตราการเติบโตไตรมาสที่แล้วติดลบ คงจำได้ในสมัยไบเดนเนี่ยนะครับปรากฏเศรษฐกิจได้ยิ่งใหญ่มากขยายตัว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสุดในกลุ่มประเทศพัฒนาเพราะฉะนั้นปัจจัยสี่ตัวนี้เองครับที่เป็นตัวอธิบายว่าทรัมป์เนี่ยมาเจรจาโดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังนะครับก็ออกมาเผยไตตั้งแต่แรกเลยว่า
อืม
ทั้งสองฝ่ายอยู่ไม่ได้หรอกครับแล้วก็เปรียบว่าที่เล่นภาษีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมันไม่ใช่เก็บภาษีนะมันเป็น
ค่ะ
embargo ให้กับจีนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เท่ากับเป็นการบอกกันชัดส่วนจีนเองก็หนักหนานะครับเพราะว่าในขณะเดียวกันจีนเองต้องทำไมครับโอ้โหต้องกระตุ้นเศรษฐกิจส่งออกไม่ต้องพูดถึงนะครับขายไม่ออกสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับขอแพงแพงขึ้นตัวเขาเองซึ่งอเมริกาตอนแรกตั้งใจว่าจีนเนี่ยกำลังอยู่เป็นฝ่ายเสียเปรียบคิดว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบไหนจะมีปัญหาเรื่อง deflation เงินฝืดไหนจะมีปัญหาอสังหาริมทรัพย์และส่งออกเนี่ยเท่ากับหนึ่งในสามถ้าเกิดมีปัญหาปั๊บในกรณีเขาเองก็แย่นะครับจีนเนี่ยอยู่ไม่ไหวแน่เอาเข้าจริงๆปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายอย่างที่อาจารย์เล่าก็คือเสียหายทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นจีนเองก็หนักหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นในกรณีแต่ต่างฝ่ายต่างปากแข็งไม่ยอมเป็นคนริเริ่มที่จะมาขอเจรจาแต่ก็พูดในทำนองเฮ้ยนะครับเอ่อน่าเอ่ออยากจะเจรจาถ้ามีฝ่ายหนึ่งแสดงอะไรครับแสดงท่าทีก่อนเพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมแต่เข้าจริงๆทั้งสองฝ่ายพูดง่ายมีความจำเป็นต้องเข้าหากันแล้วครับนะครับเพียงแต่ว่าในระยะแรกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในกรณีการเจรจาเนี่ยเพราะว่าอเมริกาบอกว่าการเจรจาครั้งนี้คงจะไม่มีรายละเอียดเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
ในการหาทางในการเจรจาตอนแรกนะคุณนะว่าไม่กล้าที่จะฟันธงว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจานะไอ้ที่เป็นรูปธรรมยังไม่ชัดแต่ปรากฏว่าก็เป็นที่การผิดคาดนะครับซึ่งส่วนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์หนักหนาสำหรับสองประเทศผิดคาดตรงที่มีการเป็นรูปธรรมแล้วนะครับรูปธรรมนะแต่ว่ามากกว่าที่นักวิเคราะห์คิดเอาไว้คือ
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเพราะว่ายังมีเรื่องอื่นๆที่รอในการที่จะเจรจากันอยู่อีกเยอะมากอันนี้แล้วก็โพสต์ไว้เก้าสิบวัน เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือยังมีเรื่องที่จะต้องเจรจาอีกหลายเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับไอตัวก้าไอตัวสงครามการค้าถามว่ามันลงแล้วอีกหน่อยจะขึ้นได้อีกไหมอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเรื่องที่ยังเหลืออยู่นะครับยังยังไม่หมดนะครับอันนี้จะจะมีการเจรจาขนาดไหนอันที่สามสิ่งที่ทรัมป์ต้องการต้องการเจรจาที่ครอบคลุมไม่ใช่มิติเรื่องการค้าแต่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพราะว่าตัวเขาเองนะขณะที่คุยกันอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะมีการขึ้นภาษียกอย่างนะเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เรื่องของยานะครับแล้วก็หนังนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นในกรณีก็หมายความว่าตัวทรัมป์เองก็ยังไม่ได้จบเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเรียกว่าดูตัวไหนนะครับที่เล่นแล้วไปผลกระทบเป็น negative sum game ก็จะมีการอะไรครับแก้เกมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งและยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ TikTok เรื่องของทางด้านของอะไรครับเรื่องของทางด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นในกรณีพูดง่ายๆสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นแค่สงครามการค้าไม่ใช่สงครามเศรษฐกิจแต่เป็นสงครามที่ว่าเรื่องครอบคลุมทั้งเรื่องเกี่ยวแม้กระทั่งค่านิยมต่างๆเหล่านี้และสังเกตดูสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยครับแสดงที่ทางด้านยูเครนรัสเซียส่วนนึงก็คือต้องการให้มันจบเร็วเพื่อจะ concentrate ทุกอย่างมาทางด้านจีนครับเพราะฉะนั้นนี่ก็พูดง่ายๆว่าอันนี้มันเป็นเพียงการต่อสู้สงครามยังไม่จบเพียงแต่ว่าสนามรบนะครับสนามรบตอนนี้ลาไปเรียกว่าชะงักไปชั่วคราวมันยังมีอีกหลายสนามรบสนามรบนี้ยังไม่จบก็ยังมีสนามรบย่อยๆอยู่แต่สนามยังหลายอย่างเพราะฉะนั้นยังมีสงครามอยู่ครับเพียงแต่ว่าสนามรบต่างคนต่างเหนื่อยพักรบลดลงไปชั่วคราวครับเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของตัวเลขนะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้กรุณาแตะแล้วนะคะ แต่ว่าอยากชวนอาจารย์วิเคราะห์ต่อนะคะ เดิมทีก่อนที่จะเจรจาคุณทรัมป์มีโยนตัวเลขออกมาบอกว่าภาษีจีนเนี่ยเหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นเรทที่ดีนะคะ จีนเองก็ไม่เผยเลยว่าจะลดภาษีให้กับอเมริกาเท่าไหร่ แต่ออกมาจริงเนี่ยลดมาตั้ง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจารย์ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ย อาจารย์วิเคราะห์ว่ามันมาจากไหนคะ
แรงกดดันต่ออเมริกามหาศาล เพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูทรัมป์เป็นนักเจรจาต่อรองชั้นเซียน แต่เขาถึงเข้าชักเข้าชักออกไงเพราะว่าเกมของเขาอย่างที่อาจารย์เคยเล่าไงครับว่าเป็นเกมซึ่งคงจำได้นะครับเป็นเกมซึ่งนะครับถ้าเขาคิดว่าเกมนี้เขาชนะเขาจะเล่นแต่ถ้าเกมนี้เขาคิดว่าเล่นไปแล้วนะครับอาจจะชนะไม่หมดเขาก็จะลดลาวาศอกลงให้มันชนะน้อยลงแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งไม่ได้ชนะแถมจะพังเอาด้วยในกรณีไม่ใช่ลดลาวาศอกจะต้องยอมมากเพราะฉะนั้นกรณีที่ยอมอันเนี้ยลดลาวาศอกมากก็คือตัวเองก็รู้ว่าเอออาจจะเลิกพังขึ้นมาอันนี้คือเหตุผลว่าลงมาเยอะนะครับใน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 สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะโดยปกติสังเกตดูตัวเขาเองก็บอกเอ้ยนะครับต่างคนต่างเนี่ยนักวิเคราะห์แต่ที่ลงมาเยอะแสดงว่ามันมีการเตือนภัยข้างหน้าว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอเมริกาต้องรีบแก้นะเรื่องของความไม่เชื่อมั่นรัฐมนตรีคลังก็ถึงบอกเอ้ยมันเป็นการลงชั่วคราว
ค่ะ
นะครับที่มันลงชั่วคราวก็เพราะว่าเอามันเพลินมันมีก็ได้ arbitrage ก็คือว่าไอ้ตัวอื่นมันมันมันลงตอนแรกตอนที่หุ้นตกตกอย่างอื่นลงเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ซื้อพันธบัตรมันก็ได้กำไรเพราะตอนหลังก็เลยขายพันธบัตรเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเอาเข้าจริงลึกๆเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเชิงของจิตวิทยาเป็นครั้งแรกที่นักลงทุนกำลังมองว่าในเชิงโครงสร้างไม่ไว้ใจทางด้านอเมริกาเศรษฐกิจอเมริกาไม่ไว้ใจดอลลาร์อันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่สำคัญมากที่ทรัมป์ต้องรีบแก้เกมอันนี้ถึงลดมาถึง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ได้พูดถึงครับ
ค่ะ ทีนี้ เก้าสิบ วันค่ะอาจารย์ คือถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นว่าเสียหายกันทั้งคู่ แล้วก็จะเริ่มเจรจาตกลงกันนะคะ ทำไมมันถึงต้องมีระยะเวลาเป็นการชั่วคราว เก้าสิบ วัน ทำไมไม่จัดการเจรจาให้เรียบร้อยไปเลย แล้วก็คือนัดเจรจากันขั้นตอนต่อๆไปอื่นๆ ให้มันเริ่มต้นแบบเป็นทางการ
ดูได้ง่ายครับทรัมป์เองก็กำลังสู้กันหลายไม่ก่อนครับสู้กันหลายเวทีพอสู้กันหลายเวทีเนี่ยครับสิ่งที่เขาต้องการคือลองสังเกตดูนะเขาจะใช้วิธีอันแรกนะครับก็คือตอนแรกๆเล่นทุกประเทศเลยแต่พอตอนหลังเล่นไปเล่นมาตัวเองจะพังอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยกำหนดจำได้ไหมเก้าสิบวันนะครับแล้วก็จะเน้นอะไรหกสิบกว่าประเทศที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือต้องการ
ค่ะ
concentrate นะครับลดเรื่องของสนามรบลงมาเล่นงานจีนอย่างเดียวเลยแล้วก็ขึ้นจีนแต่พอเล่นไปปั๊บเอาเข้าจริงๆนะครับจีนสู้พอสู้ปั๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาไปกระทบกับเขาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเล่นทั่วไปหมดแล้วก็มาเล่นจีนเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องลดอะไรครับลดเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าศัตรูลงแล้วก็อะไรครับมา concentrate จีนแต่ concentrate จีนก็ยังมีปัญหาไม่รอดเพราะว่าดูได้ชัดนะถึงกับต้องแก้เกมยอมให้ทอง iPhone เนี่ยที่นะเป็นจะพักลบอันแรกเลยจำได้ไหมครับมีการยกเว้นเรื่องของ iPhone ด้านต่างๆเหล่านี้กับคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นนี่เป็นแสดงถึงสิ่งที่อเมริกากำลังเผชิญทีนี้สิ่งที่ทรัมป์ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คืออะไรครับมันต้องมีการเจรจาแล้วก็มีการเรียงลำดับสิ่งที่ต้องเรียงลำดับอันแรกก็คือเอากับประเทศที่คิดว่าจบลงนะครับได้ง่ายหน่อยนะครับจบลงได้ง่ายหน่อยนะครับเพื่อที่จะมาบอกกับประเทศอื่นคุณต้องยอมเขานะของเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเห็นได้ก็มีทางประเทศอะไรด้านที่อินเดียไงที่มีแนวโน้มตามมาด้วยอะไรญี่ปุ่นตามมาด้วยทางด้านไหนกับเกาหลีแล้วก็มองหลายประเทศที่เราเรียกว่าเฮ้ยพอจะเป็นไปได้นะครับเวียดนามเพราะว่าประเทศเหล่านี้ยอมเขาไงนะครับแล้วก็อินโดนีเซียต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาประเภทที่เรียกว่าง่ายหน่อยยอมเขา เพื่อจะเป็นตัวอย่างบอกใครต่อใครเห็นไหมต้องทำตามแบบนี้แล้วก็ลดเรื่องของแรงกดดันต่อเขากับอีกประเภทหนึ่งต้องการโชว์ กับทางด้านของอะไรครับ อังกฤษให้เขารู้ว่าเฮ้ยนี่ไงครับเป็นโชว์ตัวอย่างนะครับมันประสบความสำเร็จในการโชว์ตัวอย่างของอังกฤษนี่เป็นลักษณะพิเศษครับเป็นการบอกถึงความพอใจนะครับที่รู้สึกจะคุยกับทางด้านกีตาร์แล้วพอใจอังกฤษเพราะว่ามีความสัมพันธ์เป็นลักษณะพิเศษระหว่างกัน
ค่ะ ค่ะ
special relationship สองพอใจอันที่สองเหมือนกับเป็นการตอกหน้า อี ยู เพราะเขามองว่า อี ยู เป็นศัตรูตั้งสหภาพยุโรปขึ้นมาเพื่อเล่นงานอเมริกาและก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการค้าเรื่องอะไรต่างๆสามเรื่องอีกส่วนหนึ่งก็คือความรู้สึกนะฮะต้องการที่จะอะไรครับต้องการที่จะแสดงให้เห็นนะว่าการที่คุณออกมาจาก Brexit เนี่ยดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้มาร่วมกันในการพัฒนาร่วมกันอันนี้เป็นตัวที่สามตัวที่สี่เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าอะไรครับทรัมป์เองก็นะครับแม่เนี่ยเป็นอะไรครับมาจากสกอตแลนด์และตัวเขาเองก็ชอบอังกฤษเพราะว่าเชื้อสายกับอีกอันหนึ่งก็คือรู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้รับเชิญเป็นอะไรครับเป็นผู้นำคนแรกในโลกนะครับที่จะเข้าเฝ้า พระเจ้าชาที่จริงเข้าเฝ้าครั้งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ถูกเชิญจะเข้าเฝ้าอีกชาครั้งหนึ่งตอนที่ตัวนายกรัฐมนตรีอังกฤษไปพบกับทรัมป์ก่อนหน้านี้เพราะสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นตัวที่ต้องการแสดงออกเพราะสิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือเอาจากที่ง่ายไปก่อนโชว์เพื่อลดแรงกดดันนะครับแล้วก็ concentrate มาที่ไหนครับมาที่จีนแล้วก็แล้วก็ก่อนจะมามาถึงจีนก็จะเป็นสหภาพยุโรปแต่เข้าเข้าใจว่ามันรอไม่ได้เพราะอะไรครับพอมาถึงจุดหนึ่งตัวเขาเองจะมีปัญหาเลยอย่างที่อาจารย์เล่าเรื่องของอะไรครับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนไอ้เรื่องของดอกค่าดอลลาร์เรื่องของอะไรครับเรื่องของพันธบัตรเรื่องของเงินเฟ้อเพราะฉันก็รอไม่ได้นี่คือเหตุผลเนี่ยรีบกระหืดกระหอบเลยครับนะครับในกรณีทั้งสองฝ่ายมีความจำเป็นและไม่ใช่กระหืดกระหอบอย่างเดียวรีบเร่งลดไปในอัตราที่สูงเพราะที่อัตราสูงกำหนดเก้าสิบวันเพราะอะไรครับเพราะสถานการณ์ยังไม่จบ นะครับถ้าทรัมป์ยังมีความรู้สึกว่าเจรจาไปเจรจาตัวเขาเองนะเริ่มที่อะไรครับลด เข้มแข็งมากขึ้นในกรณีก็พูดง่ายก็คงจะต้องมาดูต่อเพราะสิ่งที่เขาต้องการเล่นงานจีนมันไม่ได้จบตรงนี้เพราะก็ต้องมาดูว่าจะเล่นงานได้ขนาดไหนก็เขาต้องดู เวลาเพียงพอว่าต่อไปแต่ละประเทศเนี่ยจะยอมขนาดไหนเขาจะมีอำนาจต่อรองและสถานการณ์โลกเรื่องของตลาดหุ้นเรื่องของนี้จะกระทบต่อเขายังไงเพื่อที่จะมาดูว่าเอ๊ะจะเล่นเกมยังไงต่อไปนะครับและอันที่สองก็คือเกมอันนี้มันยังไม่ได้จบอยู่ที่การค้าไอ้สิ่งต่างเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการแรงกดดันทางด้านของการด้านอย่างอื่นที่อาจารย์ได้พูดถึงด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนเรื่องเทคโนโลยีระดับสูงนะเพราะอย่าลืมจีนก็ยังเล่นงานเข้าเรื่องของไอ้สิบตัวที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
rare earth อะไรต่างๆเหล่านี้และคือการลงทุนนะครับแล้วยังมีเรื่องอื่นที่ทรัมป์ยังเล่นไม่จบที่ยังคาราคาซังอยู่กับอีกอันหนึ่งก็ต้องการดูว่าแต่ละฝ่ายนั้น มีการละเมิดไหม นะครับมีการละเมิดอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะต้องมาดูอีกทีหนึ่งและคำละเมิดในที่นี้อาจจะต้องดูอีกนิดหนึ่งคำละเมิดก็คือสวมสิทธิ์ นะครับสวมสิทธิ์ก็คืออะไรครับในกรณีที่ว่าให้มีการสวมสิทธิ์ซึ่งอาจจะมองจีนมีการสวมสิทธิ์อะไรหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องการดูสถานการณ์อ่านี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยังอยู่ที่เก้าสิบวันเพราะเรื่องยังไม่จบครับมันยังมีเรื่องที่จริงๆก็ยังจริงๆก็เรื่องนี้ไม่มารวมอยู่ในนี้คงจะเป็นเรื่องของ TikTok นะครับในเรื่องหนึ่งอาจจะขอให้จีนเนี่ยช่วยเหลือทางด้านยูเครนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอะไรครับกับทางด้านของมิติที่จะมีการพันกันเป็นองค์รวมในการเจรจาเพราะเรื่องนี้เป็นเพียงหนึ่งในสนามรบนะครับในสนามรบที่มีอีกหลายหลายแห่งเพราะฉะนั้นสงครามยังไม่จบครับ